บดีงับแก้มเองงับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนสีผมให้พี่มินนั่นเองงับ นะงับผมก็ต้องเพิ่ม layer ก่อนงับ ผมขอบอกพี่มินนะงับว่านานๆหน่อยงับพี่พอดีว่ามันเกิดการผิดพลาดในการผมไม่ได้ จากผมไม่ได้เปลี่ยน layer ให้กลายเป็น layer สองงับ มันก็จะไม่ได้นะงับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา มาสอนท่านผู้ชมนะงับ สอนทำ เปลี่ยนสีผมแบบนี้นะงับ เพราะว่ามันทำยังไงนะงับ รอแป๊บหนึ่งนะงับ มันก็จะนานๆหน่อยนะงับ ก็ไม่นานมากหรอกงับ ฝากถึงพี่มินด้วยนะงับ พี่มินงับ อืม อืมผมอยากรู้ว่า พี่มินทำช่องชื่อช่องอะไรงับ ช่วยตอบมาให้ผมด้วยนะงับ ตอบผมหน่อยงับผมอยากดู หนู หนูเห็นผมเห็นในช่องที่ในไอจีพี่ มันแปลกๆนะงับ เพราะว่าผมเห็นคลิปหนึ่งมันควรบอกว่าเบาได้เบามากเลยงับ รอแป๊บหนึ่งนะงับเนาะ ตอนนี้น้องก็ ระ ระบายสีเสร็จแล้วนะงับน้องก็จะต้อง มาเบิร์นก่อนนะงับ นี่ครับนี่คือพี่มิ้นตอนเปลี่ยนสีผมนะครับ และดวงตาสีเขียวนะครับก็จะดูสวยขึ้นนะครับ นะครับ